สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมง ฝนตก แต่เช้าค่ะ ตั้งแต่พี่เปาลงรถแล้วก็ซาขึ้นมาเลย มีลูกค้าเข้าบ้านเลย โอ้ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยครับ เพื่อนๆ ฝนตกหนัก คนก็น่าจะอยู่บ้าน นี่ค่ะ เออ ตกหนักน่าดูครับเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะ คุณพ่ออูนั่งเฝ้าร้านแล้วก็ปิดไฟเลย เปิดไฟก็เปลืองไฟครับ คนไม่เข้าร้านก็ ปิดไปเลย นะครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆ นี่ครับ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหม บ้านพี่เปาตกหนักแต่เช้าเลย แต่ดีนะที่บ้านพี่เปาก็ปล่อยๆ พอกลับมานี่โอ้โห รับไม่ได้เลย แรงมาก เดี๋ยวยังไงแม็กกี้คงไปรับพี่เปา ตั้งแต่บ่ายสามกว่าๆครับ ต้องดูอากาศก่อน ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ